กิฟเนี่ย4 วันที่ผ่านมาไป S2O ไงปาร์ตี้หนักจนแบบบอสขอพักบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพหน่อยดีกว่ารู้สึกว่าเพิ่งส่งมาเมื่อเช้า
ครับเพิ่งลาเมื่อวานนี้นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวตื่นมาคุยทุกคนนะคะ สวัสดีพี่วู้ดดี้ สวัสดีแจ็ค เป็นไงได้แมวคืนแล้ว ก็สวัสดีพี่เอกกี้ด้วยนะคะ
อุ้ย รายการนี้ก็อัปเดตดีเลย
วันนี้วันรวมดาวเหรอ มีดาวมาเหรอโอ้พี่เอกกี้
ไม่ได้รายการเทป
ไม่สาวเนาะนี่รายการแบบเช้าเนาะ
ก็เก็บ
เด็กดูเยอะเนาะ ก็วันนี้กุ๊บอยู่ที่ภูเก็ตค่ะที่แลนดิ้งอ๋อ
เก็บ หล่อนไปกับใคร
เป็นหัวปะไม่เวียนอันนี้ไม่ใช่กรรมกระเทยกรรมกรนะ อันนี้มะตูม
ใครอ่ะ
มาด้วยกันเป็นเพื่อนกัน
เจมะตูมที่ด่า
นี่เป็นเพื่อนเพื่อนแก๊งกันเป็นแก๊งแบบน่ากลัว
มะตูม
แก๊งน่ากลัวมาแล้วแบบ
อ๋ออีตั้ม
แบบกลัวกลัวมากแบบอื้อหืออย่างนี้ตกใจ ก็เดี๋ยวอาจจะมองไม่เห็นไม่สบายไงไม่มีเสียงทำงานไม่ได้
สตรอเบอรี่เนี่ยกุ๊บกิ๊บอะ
ทำงานไม่ได้แต่เที่ยวได้
สตรอเบอรี่มาก
ก็เลยกะว่าเดี๋ยววันนี้จะ
สตรอเบอรี่
ทำตัวให้มันดูเหมือนคนป่วยหน่อยก็คือจะไปเที่ยวเกาะนะคะ เกาะอะไรนะเกาะอะไรนะที่เราไป เกาะไม้ท่อน
โอ้ยสวยมาก
ไปดูฝอ ไปดูน้ำใสๆ ใส่บิกินี่ แล้วก็อาบแดดให้มันสบายใจนะ ก็ไม่ทำงาน ก็ยังไม่อยากกลับไปจัดรายการด้วย เดี๋ยวค่อยกลับอีกวันหนึ่งถึงเวลาที่อยู่บ้างแล้ว ก็ฝากจัดรายการด้วยนะคะ จัดรายการให้สนุกนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะเที่ยว เอาไม่เที่ยวเผื่อ แต่เดี๋ยวจะอัพรูปโชว์เลยรัวๆเลยรัวๆ เป็นคนนิสัยแบบนี้เลย นี่ไม่มีเสียงทำงานแต่ว่ามีเสียงเที่ยวนะคะสแกนนะทุกคน บ๊ายบาย I love you ไป
โอ้ ไปหาฝอไง
น่ากลัวสิน่ากลัว
ฮะ
ชอบ
ฝอฝรั่งไง
เฮ้ย
กุ๊บกิ๊บ
นางชอบฝรั่ง
เดี๋ยวนี้เขาต้องโชว์ของหน่อย
อ้าว แล้วบี้ไม่ไปบี้ไม่ไปเหรอ
เออ
บี้ไปจีน
บี้ไปจีน
เช้าวันนี้บี้ไปจีนเอ๊ะทำไมเราเรื่องชีวิตของเขานักหนา
รู้ได้ไงฮะ
เขาไลน์มา
รู้ได้ไง
อะไรนะเราคุยกันในละไม่ใช่ก็
แสดงว่าได้ไปภูเก็ตด้วยกัน ไลน์กรุ๊ป
บี้เขามีปัญหาเรื่องการเดินทางไปจีน
เออ
มีปัญหาเมื่อวานแล้วก็ต้อง
อ๋อเขาเลยให้เคลียร์กันหน่อย
แต่ว่าวันนี้บี้กำลังจะเดินทางไปจีนแล้วกุ๊บกิ๊บอยู่ภูเก็ต
ใช่ ครับ ครับผม
เขาเป็นแค่เพื่อนกันยังไม่ใช่แฟน
อืม
เมื่อกี้กุ๊บกิ๊บทักว่าอะไรนะให้เอกกี้ระวังอะไรนะ
เออ กุ๊บกิ๊บ
ระวังหน่อยอย่าออกสาวมาก
กุ๊บกิ๊บสตรอเบอรี่มากพูดเลย
จริงเหรอ
เป็นสาวสตรอเบอรี่
ไปขนาดนั้นไม่ไอ้กิ๊บมันก็ไปเที่ยวแหละ
อ่ะ
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
ฮะ
เอาจะไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดูเลย
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย